อะไร
ไม่ได้ไม่ได้เป็นญาติไปเลยค่ะแต่น้อง
เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่จะช่วยเขา
ตำรวจเอาที่กั้นอันนี้ กระแทกรถมอเตอร์ไซค์น้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้สนใจแล้วนะ
อ่าแล้วแล้วมันก็ไปกระแทกโดนรถพี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เอานี่ไปก็ถ้ามันจะหลบหลบได้ค่ะ
แต่เขาบอก
แต่นี่เขาเอาแบบ
ไม่ยอมไม่
อืม
มาชนใส่รถ
ยอมเด็ดขาด
แล้วรถมันก็ดันไปด่านโน้นก็โดนรถพี่อะค่ะ
ใช่
น้องเรียกประกันแล้วใช่ป่ะ
น้องพูดความจริงเลย
อืมคันนี้จะไม่เอาเรื่องไม่เป็นไรแต่คันนี้เอาเรื่อง ตั้งด่านอะไรยังไงเนี่ย
ตั้งหน้าตั้งบอเราก็ไม่ได้ว่าหรอกตรวจแล้วก็รู้อยู่
มันมีกล้องอยู่ไม่เห็นมีใครปฏิเสธเลยอะคะว่าไม่ไม่ได้เอาที่กั้นชนเด็กอะ
นี่ก็โดนอ่ะแต่ไม่
เนี่ยคนนี้เลยค่ะเนี่ยที่เอาที่กั้นชนเด็ก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
ว่าไม่ว่าไม่เกี่ยวแล้วกระแทกอย่างเงี้ยมันคนมันตายจะทำยังไงอะถ้าไม่มีคนเห็นน่ะก็แย่กันพอดีตายกันหมดโลกพอดี
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่กระแทกกลายเป็นว่าหนูเนี่ยขับรถเหยียบน้องเขาตายเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ไม่เกี่ยวหรอกอะไรก็ปัดคุยกับคนอื่นอย่างนี้ก็แย่พอดีดิ
คนนู้นก็ปัดไปนี่คนนี้ก็ปัดไปนี่
พอดีแหละไม่ต้องตบกันหรอกคืนนี้
ตั้งแต่